ครับผม มื้อนี้ช่องฉีก Channel เด้อ มื้อนี้สิพามากินข้าวอยู่นอกทงพี่น้อง มื้อนี้แนวกินกะ มี ซอยจุกับก้อยขมๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น มีไงล่ะตีอ่ะสวัสดีน้องน้องเฟิร์สสวัสดีนะลูกมีไงล่ะตีครับ สร้างแมงวันไหมพี่น้อง อยู่ในบ้านแมงวันหลาย ก็เลยว่าออกมานอกทงกันนะมันสีน้ำออกมาบ่ มาเบิ่งกันหุ่นกำลังคุณ บัดนี้นอกทงบ่มีแมงวันพี่น้องมีแต่เหลือบกับลิ้นเลยบัดนี้ เอา บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเสียงน้ำไหลซ่าซ่าเพียคล้องทรงน้ำเพิ่นน่ะ อยู่พะเยาเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดี ยามมื้อเช้ากินข้าวง่าย เนี่ยคล้องทรงน้ำเพิ่นเฮ็ดหน้าปัง โอ้ยงามพี่น้องเนี่ยเนี่ยพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศได้มาเนี่ย พี่ครับพี่น้อง โอ้ยทงไห้ทงหน้าเพิ่น แต่อย่างนี้เพิ่นบ่ทันไหนนี่ดอกเพิ่นหอต้องถอนหอม เนี่ย ปกติทางพี่เพิ่นสิปลูกหอมเนาะ ปลูกหอมโอ้ยพุ่นน่ะ ปลากล้วย เสียงหน้าก็มีเด้แต่บ่นัง มันอึมครึมโพดแต่เช้าโพด เอ้ยพุ่นน่ะเอาเอาเอาแต่งแต่ง แม่เฟิร์ส <coughs> แต่งแต่ง แต่งในอยู่ในกินจัดนั่นจัดนี่ให้แล้วเด้อ อ่ะ
ไปพี่น้องไปเบิ่ง ว่าเฮ็ดจังใดวิธีเฮ็ดลาบของเรา
มันมีอย่างไรพี่น้องมื้อนี้มีซอยจูเนาะซอยจูกับก้อย เนี่ยพี่น้อง โอ้ยซีนฟักไว้ซับไว้ <coughs> ใส่อย่างแน่กะนี่แหละพี่น้องพริกป่น ลาบนี่เป็นแนวที่ง่ายที่สุดเลยเด้ลาบนี่ ลาบก้อยบ้านเฮานี่เพิ่นคิดว่าเออเฮ็ดง่ายขนาดผงนัวพี่น้อง เนี่ยข้าวคั่วบัดนี้ เฮ็ดบ่ยาก แซ่บบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย ข้าวคั่ว ผักบัว ผักบัวผักซี่หัวหอม ขาดบ่ได้ใบบักหูดหรือใบบักเวอร์ก็ได้ คันใบบักเวอร์แห้งดี อ่ะ ใส่เข้าไป เนี่ย เนี่ยดีน้องพร ใส่ตามใจชอบคือเขาเขียนไว้ข้างขวดไหม ใส่ตามใจชอบ <coughs> นี่เพียเด้อพี่น้องเด้อ คำผานนี่บางคำผานสิบ่กินเพียดิบเด้อ สิเป็นเพียอู อูแล้ว อูให้มันสุก ใส่เข้าไป มักหน่อยขมหน่อยใส่หน่อยมักหลายขมหลายใส่หลายน้ำปลา ฉลากว่ามี <laughs> ซื้อมาเป็นเจลลอนเอามากรอกใส่ขวด พอทางนี้บ่ใครมี น้ำปลาคือบ้านเฮา มีแต่พวก น้ำปลาแท้น่ะมันใส่แล้วมันฉิว นี่น้ำปลาผสมพี่น้องบ้านเฮา เนี่ย ข้นมันนะข้นให้เข้ากันกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาบอ่ะอยากให้มันแดงดีอ่ะ อย่าเพิ่งใส่เลือด ข้นซะกัน เนี่ย ข้นซะกัน บัดทีนี้เลือดเติมตอนไหนเติมตอนแรกแล้วนี่ล่ะ <coughs> ซิมเบิ่ง จางจังหน่อย ขม มาเนี่ย ได้แล้วครับเนี่ยแซ่บแล้ว จังเติมเลือด เติมเลือดที่หลังมันจังสิบ่ซ้ำ เนี่ยใส่เข้าไป ปึ๊บ เลือดนี่ก็ปั่น ไว้อยู่ร้านล่ะขายอยู่ร้าน นะโอ้ย มันซ่อนพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เฮ้ย เนี่ย ตักใส่ไปเลยใส่ถาดไปเลยพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งแก้วเพียบัดนี้แก้วเพียบางคนนี่ เฮ็ด กินมาหลายร้านเลยเด้บ่คือกัน บ่คำผานเฮ็ดจังไดติ ก็ง่ายๆคือกัน แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บนี่มันอยู่กับ มันอยู่กับรสมือของแต่ละคนคือกัน คือเฮาไปกินหลายหม่องก็เออ มันเป็นหยังจังบ่คือกัน เพราะว่ารสมือของแต่ละคนบ่คือกันพี่น้องเนี่ย คือคน <coughs> คนใส่เข้าไป เนี่ยผงนัว บ่ใส่หลายก็แซ่บดอกแต่ว่าขาดบ่ได้ <laughs> เนี่ย ข้าวคั่วพี่น้อง <coughs> เติมหยังดี น้ำปลาบัดนี้ เฮ็ดบ่ยากเลยพี่น้องแต่ว่าขอให้เฮาเข้าใจ <coughs> ที่นี่ก็ เนี่ย เพียเนี่ย ครับ เออ เนี่ย คนให้เข้ากันจักหน่อย แต่ว่าก้อยนี่เฮาบ่ใส่บักนาวเลยพี่น้องแต่ว่าแก้วเพียนี่ใส่ใส่จักหน่อยใส่เพื่อหยัง ใส่เพื่อให้มันถือกินเปียกบักนาวถิ่มลงเลย เนี่ย มันหอม โอ้ย ไม่แตก ถือขิ้งพูน มักถอนมักแก่จักหน่อยเนาะ ของดิบเนาะเข้ากันเนี่ยโอ้ยพี่น้องเบิ่ง แก้วเพีย อ่ะมาพี่น้องที่เขาเด้อบัดนี้เด้อ โอ้เพีย ซอยจุ ลองมานะ อืม จ้าพี่น้อง บักเขีย หนักทง น้ำมันบ่ไหล ดีอ่ะ เนาะ กินข้าวง่ายน้ำกัน บรรยากาศ สุดยอด อืมใช่นั่งเขาอยู่ห่างอ่ะ ก็บอกเมื่อพี่น้องนะลูก อืมนี่ก็หมูปิ้ง นี่เราตีไปหายางชมสวนอยู่ อันนี้ โอ้ย เขามีแต่บักซี่ห้อยหนาวสารแหน่ห้อยหนาว เนี่ยกินเห็ดเผ็ดๆไว้พี่น้อง มันยัง มันแซ่บไหมให้มันบ้านเฮาเนาะมันถึง ถ้ามันนั่นเนี่ยบอกพิงด้วยกัดใส่น้ำเนี่ย แค่มานำ มาเฟื่อกินเขายังลูก หมูปิ้ง อืมแต่ว่าไม่ทางข้อพอแล้ว โอ้ครับ ผักอยู่เฮียนพี่น้อง นี่ดี จุ สี่ครับสามสิบกีบพี่น้อง ตัวไวบ้านี้โอ้ย ฮะที่เขาอยู่ทง บรรยากาศดีวะลูก โอ้พี่น้อย เพชรแท้ว่าสวนไม่ยังนี่ บ่เรื่องก้อยเนาะ กินได้กูมือ <laughs> มัก งั้นไปใส่มาใส่บ้าความผ่านเดินทางเนาะ บ่กินแนวอื่น นี่ว่าเว้าถึงเลยแนวอื่น ก้อยพี่น้องร้านใดกินมาเบิดยายไปเนี่ย โอ้พี่น้อง คักคัก เขาง่ายเริ่มสวยแล้วแดดออกแล้วบัดนี้ สี่โลหนึ่ง เหลือซ้ำนี่พี่น้อง โอ้คือสิบ่เบิดดอกคือ บ่คำผานเนาะ คนธรรมดาเพราะมันยักษ์เนาะ ไปกิน เสี้ยนเบิดพ่อโลนี่ตาย น้ำหนักค่อยขึ้นมาเลยนะ อ่ะ ปิดไทยพี่น้องจะสี่หาครับกันพี่น้อง อืม แซ่บ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไกลไปไกลมา แวะไปเล่นน้ำคำผานแน่ อยู่หน้าหม้อพะเยาเลยล่ะ ร้านลาบละเอียด ตัวหนังสือขาวๆแดงๆ ตัวไง ไปยังไง ร้านลาบส้มตำร้อยเอ็ดเพื่อนนะ <laughs> ไปหามาแวะพี่น้อง อ่ะ ซ้ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มเหรอคำผานกัน ดีอยู่ตรงหน้าเดี๋ยวมารุ่นสิมา เห็ดได้กินพี่น้องเบิ้งเนอะ วันนาเนี่ย อืม เนาะ